สวัสดีครับผม ช่องหมาไหนเล่า วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเรื่องราวของเพื่อนสี่ขาที่น่าทึ่ง ที่จะทำให้คุณได้เห็นว่าคำว่าความซื่อสัตย์ของสุนัขนั้น ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา ช่องหมาไหนเล่า คือที่ที่เราจะพาคุณไปค้นหา ไปรู้จักและไปซาบซึ้งกับเรื่องราวของสุนัขจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์สายพันธุ์ตำนานหมาดัง หมาผู้กล้า หรือหมาที่เปลี่ยนโลก และวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องราวที่ทำให้คนทั้งโลกต้องหลั่งน้ำตา เรื่องราวที่พิสูจน์ว่า ความรักของสุนัขนั้นไม่มีวันตาย ในบรรดาสถานีรถไฟทั้งหมดในโลก คงไม่มีที่ไหนที่มีเรื่องราวซาบซึ้งกินใจเท่ากับสถานีชิบูย่าในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ทุกวันนี้หากคุณเดินออกจากประตูทางออกฮาจิโกะของสถานี คุณจะพบกับรูปปั้นสีบรอนซ์ของสุนัขตัวหนึ่ง นั่งอยู่ในท่าเฝ้ารอ สายตามองไปยังประตูทางออก ราวกับกำลังรอใครสักคน รูปปั้นนี้ไม่ใช่แค่งานศิลปะธรรมดา แต่เป็นอนุสาวรีย์ที่เล่าเรื่องราวของความรัก ความซื่อสัตย์และความผูกพันระหว่างมนุษย์กับสุนัขที่ลึกซึ้งที่สุดเรื่องหนึ่งของโลก นี่คือเรื่องราวของฮาจิโกะ หมาอาคิตะสีทองที่กลายเป็นตำนานแห่งความซื่อสัตย์ เรื่องราวเริ่มต้นในปี 1923 ที่เมืองโอดาเตะ จังหวัดอาคิตะ ทางตอนเหนือของญี่ปุ่น ที่นี่เป็นบ้านเกิดของสายพันธุ์อาคิตะ สุนัขพื้นเมืองญี่ปุ่นที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 300 ปี วันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 1923 ลูกหมาอาคิตะตัวหนึ่งถือกำเนิดขึ้น ในครอกที่มีลูกหมาทั้งหมด 5 ตัว เจ้าลูกหมาตัวนี้มีขนสีทองอมน้ำตาลอ่อน หน้าตาน่ารัก และมีลักษณะพิเศษคือ มีขนสีขาวเป็นแถบรอบคอเหมือนสร้อยคอ ชะตากรรมของลูกหมาตัวนี้เปลี่ยนไปเมื่อศาสตราจารย์ฮิเดซาบุโระ อุเอโนะ อาจารย์ภาควิชาเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอิมพีเรียลโตเกียว กำลังมองหาสุนัขมาเลี้ยง ศาสตราจารย์อุเอโนะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมการเกษตร อายุ 53 ปี อาศัยอยู่ในย่านชิบูย่ากรุงโตเกียว เขาเป็นคนรักสุนัขมาก และได้เลี้ยงสุนัขมาแล้วหลายตัว เมื่อเขาได้ยินว่ามีลูกหมาอาคิตะแท้ๆที่โอดาเตะ เขาจึงตัดสินใจรับมาเลี้ยง แม้ว่าในสมัยนั้น การเดินทางจากโตเกียวไปอาคิตะ จะใช้เวลากว่า 20 ชั่วโมงโดยรถไฟ วันที่ 20 มกราคมปี 1924 ลูกหมาอาคิตะวัย 2 เดือน ถูกส่งมาถึงสถานีอุเอโนะในโตเกียว ศาสตราจารย์อุเอโนะรอรับด้วยความตื่นเต้น เมื่อเห็นลูกหมาตัวน้อย เขารู้ทันทีว่านี่คือสุนัขที่เขารอคอย ศาสตราจารย์ตั้งชื่อลูกหมาว่าฮาชิ แปลว่าเลข 8 ในภาษาญี่ปุ่น เพราะเป็นสุนัขตัวที่ 8 ที่เขาเลี้ยง บางคนบอกว่าเป็นเพราะขาของลูกหมามีลักษณะคล้ายตัวอักษรคันจิ ของเลข 8
บ้านของศาสตราจารย์อุเอโนะตั้งอยู่ในย่านชิบูยะ ห่างจากสถานีชิบูยะประมาณ 1 กิโลเมตร บ้านสไตล์ญี่ปุ่นดั้งเดิมหลังนี้ มีสวนกว้างขวาง เหมาะสำหรับสุนัขขนาดใหญ่อย่างอากิตะ ฮาจิเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จากลูกหมาตัวเล็ก กลายเป็นสุนัขที่แข็งแรงและสง่างาม เขามีขนสีทองอมน้ำตาล หูตั้งตรง หางม้วนงอนขึ้นไปทางหลัง ตามลักษณะเฉพาะของสายพันธุ์อาคิตะ แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของฮาจิ คือความฉลาดและความผูกพันที่มีต่อเจ้านาย ฮาจิเรียนรู้กิจวัตรประจำวันของศาสตราจารย์อุเอโนะได้อย่างรวดเร็ว ทุกเช้าวันธรรมดา ศาสตราจารย์จะออกจากบ้านเวลาประมาณ 8 โมงเช้า เดินไปสถานีชิบูยะ เพื่อขึ้นรถไฟไปทำงานที่มหาวิทยาลัย ฮาจิจะเดินตามไปส่งทุกครั้ง ในช่วงแรก ศาสตราจารย์พยายามห้ามไม่ให้ฮาจิตามไป แต่ฮาจิดื้อดึงมาก ทุกครั้งที่ถูกไล่กลับบ้าน เขาจะแอบตามมาอีก สุดท้ายศาสตราจารย์ก็ยอมแพ้ และปล่อยให้ฮาจิตามไปส่งที่สถานี สิ่งที่น่าทึ่งคือ ฮาจิไม่ได้แค่ไปส่งเท่านั้น ทุกบ่ายเวลาประมาณ 3 โมงครึ่ง ฮาจิจะออกจากบ้าน เดินไปที่สถานีชิบูยะอีกครั้ง เพื่อรอรับศาสตราจารย์ที่กลับมาด้วยรถไฟขบวน 4 โมงเย็น พนักงานสถานีและคนขายของแถวนั้นต่างก็รู้จักฮาจิเป็นอย่างดี พวกเขาประทับใจในความฉลาดของสุนัข ที่รู้เวลาและรู้ว่าเจ้านายจะกลับมาขบวนไหน นายยาซาบุโระโคบายาชิ พนักงานตั๋วที่สถานีเล่าว่า ฮาจิจะมานั่งรอที่บริเวณประตูทางออกเสมอ ไม่เคยไปนั่งที่อื่น ราวกับรู้ว่าเจ้านายจะต้องออกมาทางนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างศาสตราจารย์อุเอโนะกับฮาจิ เป็นมากกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับสุนัข พวกเขาเป็นเพื่อนแท้ต่อกัน ภรรยาของศาสตราจารย์เล่าว่า สามีของเธอจะเล่นกับฮาจิทุกเย็นหลังกลับจากทำงาน บางครั้งก็พาไปเดินเล่นรอบบ้าน บางครั้งก็นั่งอ่านหนังสือ โดยมีฮาจินอนอยู่ข้างๆ ฮาจิก็ตอบแทนความรักนี้ด้วยความภักดีอย่างไม่มีเงื่อนไข เขาไม่เคยสนใจคนอื่นเท่ากับศาสตราจารย์อูเอโนะ แม้แต่กับภรรยาของศาสตราจารย์ ฮาจิก็ยังรักษาระยะห่าง วันเวลาผ่านไปอย่างมีความสุขเป็นเวลา1 ปี 4 เดือน ฮาจิเติบโตเต็มที่ เป็นสุนัขอากิตะที่สมบูรณ์แบบ น้ำหนักประมาณ 30 กิโลกรัม สูงประมาณ 60 เซนติเมตร แต่แล้ว วันที่ 21 พฤษภาคม 1925 โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นอย่างไม่มีใครคาดคิด เช้าวันนั้น ทุกอย่างดูปกติ ศาสตราจารย์อุเอโนะออกจากบ้านไปทำงานตามปกติ ฮาจิเดินไปส่งที่สถานีเหมือนทุกวัน แต่ขณะที่ศาสตราจารย์กำลังสอนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัย เขาก็ล้มลงกระทันหัน แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นเลือดออกในสมอง ศาสตราจารย์ฮิเดซาบุระอุเอโนะเสียชีวิตในวันนั้นด้วยวัยเพียง 54 ปี บ่ายวันนั้น ฮาจิเดินไปที่สถานีชิบูยะตามปกติ นั่งรอที่ประตูทางออกเหมือนทุกวัน รถไฟขบวน4 โมงเย็นมาถึง ผู้โดยสารทยอยลงจากรถไฟ ฮาจิมองหาเจ้านายท่ามกลางฝูงชน แต่ไม่เห็น รถไฟขบวนต่อไปมาถึง ฮาจิยังคงรอ พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ฮาจิยังคงรอ ดึกดื่นค่ำมืด สถานีเริ่มปิด ฮาจิยังคงรอ สุดท้าย เมื่อสถานีปิดแล้ว ฮาจิจึงเดินกลับบ้านด้วยความผิดหวัง เขาไม่รู้ว่าเจ้านายที่รักจะไม่กลับมาอีกแล้ว งานศพของศาสตราจารย์อุเอโนะจัดขึ้นที่วัดใกล้บ้าน ฮาจิก็อยู่ที่งานศพด้วย หลายคนสังเกตเห็นว่าฮาจิดูซึมเศร้าและไม่ค่อยกินอะไร หลังจากงานศพ ภรรยาของศาสตราจารย์ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับญาติ เธอไม่สามารถเลี้ยงสุนัขใหญ่อย่างฮาจิได้ จึงส่งฮาจิไปอยู่กับญาติที่อาซากุสะ แต่ฮาจิไม่ยอมอยู่ เขาหนีกลับมาที่บ้านเก่าในชิบูยะ เมื่อพบว่าไม่มีใครอยู่ เขาก็เดินไปที่สถานีชิบูยะ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานการรอคอยที่ยาวนานถึง 10 ปี ทุกวันไม่ว่าฝนจะตก หิมะจะตก แดดจะแรงแค่ไหน ฮาจิจะมาที่สถานีชิบูยะเวลาบ่าย3 โมงครึ่ง นั่งรอที่ประตูทางออกจนกระทั่งสถานีปิด ในช่วงแรก พนักงานสถานีพยายามไล่ฮาจิ เพราะคิดว่าเป็นสุนัขจรจัด แต่เมื่อรู้เรื่องราว พวกเขาก็เริ่มสงสาร นายโคบายาชิ พนักงานตั๋วคนเดิม เล่าว่าฮาจิจะนั่งนิ่ง ๆ ไม่รบกวนใคร แค่มองไปที่ประตูทางออกด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง ทุกครั้งที่รถไฟมาถึง ฮาจิจะลุกขึ้นยืน หางกระดิกเล็กน้อย คอยดูว่าคนที่ลงมาคือเจ้านายหรือไม่ คนขายของแถวสถานีเริ่มเอ็นดูฮาจิ พวกเขาให้อาหารและน้ำ บางคนสร้างที่พักเล็กๆ ให้ฮาจิหลบแดดหลบฝน ฮาจิกลายเป็นส่วนหนึ่งของสถานีชิบูยะ ทุกคนรู้จักเขา ทุกคนรักเขา แต่ก็ทุกคนสงสารเขา มีคนพยายามรับฮาจิไปเลี้ยงหลายครั้ง แต่ฮาจิจะหนีกลับมาที่สถานีเสมอ ราวกับว่าการรอคอยที่นี่คือภารกิจสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ปีแล้วปีเล่าผ่านไป ฮาจิแก่ตัวขึ้น ขนที่เคยเป็นมันเริ่มหยาบกระด้าง ตาที่เคยใสเริ่มขุ่นมัว การเดินที่เคยคล่องแคล่วเริ่มเชื่องช้า แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือฮาจิยังคงมาที่สถานีทุกวัน ยังคงนั่งรอที่จุดเดิม ยังคงมองหาเจ้านายด้วยความหวังที่ไม่เคยจางหาย ในปี 1932 เรื่องราวของฮาจิเริ่มแพร่หลาย เมื่อฮิโรคาวะไซโตะศิษย์เก่าของศาสตราจารย์อุเอโนะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุนัขพันธุ์ญี่ปุ่น มาพบฮาจิโดยบังเอิญ ฮิโรคาวะประทับใจในความซื่อสัตย์ของฮาจิมาก เขาเขียนบทความเกี่ยวกับฮาจิลงในหนังสือพิมพ์อาซาฮิชิมบุน ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ใหญ่ของญี่ปุ่น บทความนี้สร้างกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม คนทั่วประเทศต่างซาบซึ้งในความรักและความซื่อสัตย์ของฮาจิ จดหมายและเงินบริจาคหลั่งไหลมาที่สถานีชิบูยะ ฮาจิกลายเป็นสุนัขที่มีชื่อเสียงที่สุดในญี่ปุ่น ผู้คนเดินทางมาจากทั่วประเทศเพื่อมาดูสุนัขผู้ซื่อสัตย์ นักเรียนถูกพามาทัศนศึกษาเพื่อเรียนรู้เรื่องความซื่อสัตย์จากฮาจิ แต่ท่ามกลางความสนใจมากมาย ฮาจิยังคงทำสิ่งเดิม นั่งรอที่ประตูสถานี ไม่สนใจผู้คนที่มามุงดู ไม่สนใจกล้องถ่ายรูป สนใจแค่รถไฟที่จะนำเจ้านายกลับมา ในปี 1934 เมื่อฮาจิยังมีชีวิตอยู่ กลุ่มคนรักสุนัขและประชาชนทั่วไป ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อสร้างรูปปั้นฮาจิ โดยมอบหมายให้เทรุอันโดะประติมากรชื่อดังเป็นผู้สร้าง วันที่ 8 เมษายน 1934 พิธีเปิดรูปปั้นฮาจิจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ มีผู้คนมาร่วมงานนับพัน ฮาจิเองก็ได้มาร่วมพิธีด้วย แม้จะดูสับสนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รูปปั้นแสดงฮาจิในท่านั่ง หูตั้ง หางม้วน สายตามองไปข้างหน้าด้วยความหวัง เป็นท่าที่ฮาจินั่งรอเจ้านายทุกวัน หลังจากมีรูปปั้น ฮาจิยิ่งมีชื่อเสียงมากขึ้น แต่ชื่อเสียงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ฮาจิยังคงมาที่สถานีทุกวัน ยังคงรอคอยเจ้านายที่ไม่มีวันกลับมา ในช่วงท้ายของชีวิตเขา ฮาจิเริ่มป่วย ขนร่วง ผอมลง เดินโซเซ แต่ยังคงพยายามมาที่สถานีทุกวัน ชาวบ้านแถวนั้นผลัดกันดูแล ให้อาหาร ให้ที่พัก พาไปหาหมอ แต่ทุกคนรู้ดีว่าฮาจิกำลังจะจากไป วันที่ 8 มีนาคม 1935 เป็นวันที่หนาวเย็นมาก หิมะตกหนัก ฮาจิพยายามลุกขึ้นเพื่อไปสถานี แต่ล้มลง ชาวบ้านพบฮาจินอนนิ่งอยู่ในซอยเล็กๆ ใกล้สถานีชิบูย่า ใต้สะพานคามาคุระบาชิ เขาจากไปอย่างสงบในวัย 11 ปี 4 เดือน ข่าวการจากไปของฮาจิแพร่กระจายไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว หนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงข่าวหน้าหนึ่ง ผู้คนทั่วประเทศต่างโศกเศร้า งานศพของฮาจิจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ มีผู้มาร่วมงานนับพัน พระสงฆ์สวดมนต์ให้ ผู้คนวางดอกไม้จนกองเป็นภูเขา ร่างของฮาจิถูกส่งไปสตาฟที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นสุนัขผู้ซื่อสัตย์ ส่วนขนของฮาจิถูกเก็บไว้เป็นที่ระลึก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ อัฐิส่วนหนึ่งของฮาจิถูกนำไปฝังเคียงข้างหลุมศพของศาสตราจารย์อุเอโนะที่สุสานอาโอยามะ หลังจากรอคอยนาน 10 ปี ในที่สุดฮาจิก็ได้อยู่เคียงข้างเจ้านายที่รักอีกครั้ง แต่เรื่องราวของฮาจิไม่ได้จบลงตรงนั้น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองรูปปั้นฮาจิถูกหลอมเพื่อนำโลหะไปทำอาวุธ แต่หลังสงครามในปี 1948 ทาเกชิ อันโดะ ลูกชายของประติมากรคนเดิมได้สร้างรูปปั้นใหม่ขึ้นมาแทน รูปปั้นใหม่นี้ยังคงยืนหยัดอยู่ที่สถานีชิบูย่าจนถึงทุกวันนี้ กลายเป็นสถานที่สำคัญ จุดนัดหมายยอดนิยม และสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ ทุกวันที่ 8 มีนาคมของทุกปี จะมีพิธีรำลึกถึงฮาจิโกะ โดยมีสุนัขนับร้อยตัว พร้อมเจ้าของมาร่วมพิธี มีการวางดอกไม้ สวดมนต์ และระลึกถึงความซื่อสัตย์ของฮาจิ เรื่องราวของฮาจิถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์หลายครั้ง ทางภาพยนตร์ญี่ปุ่นและฮอลลีวูด ถูกเขียนเป็นหนังสือนับไม่ถ้วน ถูกเล่าขานในหลายภาษา ในปี 2015 มหาวิทยาลัยโตเกียวเปิดเผยรูปปั้นใหม่ที่แสดงภาพศาสตราจารย์อุเอโนะกำลังกอดฮาจิ สร้างขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 80 ปีการจากไปของฮาจิ รูปปั้นนี้ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยใกล้กับห้องทำงานเก่าของศาสตราจารย์ เป็นการแสดงให้เห็นว่าในที่สุดทั้งคู่ก็ได้พบกันอีกครั้ง แม้จะเป็นเพียงในรูปของงานศิลปะก็ตาม สถานีชิบูย่าเองก็ได้รับการปรับปรุงหลายครั้ง แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือตำแหน่งของรูปปั้นฮาจิ และชื่อทางออกฮาจิโกะเอ็กซิต ทุกวันนี้มีนักท่องเที่ยวนับล้านมาเยี่ยมชมรูปปั้นฮาจิ มาถ่ายรูป มาสัมผัสกับตำนานแห่งความซื่อสัตย์ หลายคนถึงกับน้ำตาไหลเมื่อได้ฟังเรื่องราวเต็มๆ บริเวณรอบรูปปั้นเต็มไปด้วยร้านค้าที่ขายของที่ระลึกเกี่ยวกับฮาจิ ตั้งแต่พวงกุญแจ ตุ๊กตา ไปจนถึงขนมรูปฮาจิ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ฮาจิทิ้งไว้ ไม่ใช่รูปปั้น ไม่ใช่ของที่ระลึก แต่เป็นบทเรียนเรื่องความรัก ความซื่อสัตย์และความผูกพันที่ไม่มีวันตาย ฮาจิสอนให้เรารู้ว่าความรักที่แท้จริง ไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้องการสิ่งตอบแทน และไม่มีวันสิ้นสุด แม้ความตายจะพรากคนที่เรารักไปแล้วก็ตาม ฮาจิสอนให้เรารู้ว่าความซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นการกระทำที่ต้องพิสูจน์ทุกวัน ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน ฮาจิสอนให้เรารู้ว่าความหวังเป็นสิ่งที่ทรงพลัง มันทำให้เราเข้มแข็ง ทำให้เราอดทน ทำให้เราไม่ยอมแพ้ และที่สำคัญที่สุด ฮาจิสอนให้เรารู้ว่า สุนัขไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นเพื่อน เป็นครอบครัว เป็นครูที่สอนเราเรื่องความรักที่บริสุทธิ์ วันนี้เมื่อคุณมีโอกาสกอดสุนัขของคุณ จงนึกถึงฮาจิ จงรู้สึกขอบคุณที่มีพวกเขาอยู่ในชีวิต จงให้ความรักกับพวกเขาอย่างเต็มที่ เพราะพวกเขาให้ความรักกับเราอย่างไม่มีเงื่อนไขเสมอ และถ้าวันหนึ่งคุณได้ไปที่สถานีชิบูย่า อย่าลืมแวะไปกราบสักการะรูปปั้นฮาจิ แล้วนึกถึงสุนัขตัวหนึ่งที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ความรักและความซื่อสัตย์นั้นมีอยู่จริง เรื่องราวของฮาจิโกะจบลงแล้วครับ แต่ตำนานแห่งความซื่อสัตย์ของเขาจะอยู่ตลอดไป ขอบคุณที่ติดตามชม หมาไหนเล่าครับ ช่องหมาไหนเล่าจะกลับมาพบกับทุกคนอีกครั้ง กับเรื่องราวของเพื่อนสี่ขาที่น่าทึ่งอีกมากมาย ที่จะทำให้คุณรัก เข้าใจ และประทับใจในสุนัขมากยิ่งขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ